Z T V.
BMW กรุ๊ป ประเทศไทยเปิดฉากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแข็งแกร่ง ประกาศกลยุทธ์สำคัญระลอกแรก หลังจากที่รักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดรถยนต์พรีเมียมของประเทศไทยไว้ได้เป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน และพร้อมที่จะสานต่อกระแสตลาดด้วยการเปิดรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใหม่รวม เก้า รุ่นในช่วงต้นปีนี้ เพื่อนำสมรรถนะและนวัตกรรมสุดตื่นตาจากสนามแข่งมาให้สัมผัสกันบนท้องถนนในไทย ก่อนจะเดินหน้าเปิดตัวรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมอีกตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Our overall strategy that we put in place on the three pillars.
ครับคุณเรเน่ก็กล่าวว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับก็ในฐานะที่เป็นผู้นำในตลาดรถหรูเนี่ยเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกันนะครับซึ่งถามว่าความสำเร็จมาจากอะไรนะครับคุณเรเน่ก็เล่าให้ฟังว่าน่าจะมาจาก สาม pillars นะครับก็คือ products brand แล้วก็ people นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะครับตัวแบรนด์แล้วก็ตัวผู้คนนะครับคนที่ทำงานรอบข้างนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากๆ ทั้งในเรื่องของเรียกว่าลูกค้าของเรานะครับที่มีความเรียกว่ารักในแบรนด์ของ BMW มีทั้งผู้จำหน่ายนะครับที่ทำงานแข่งขันเพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปทุกยุค แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเราก็มี Product นะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าเราก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับเหล่านี้ก็น่าจะเป็น success factor ที่ทำให้แบรนด์นี่ยังคงความแข็งแกร่งได้นะครับ
ความสำเร็จทางเศรษฐกิจของ BMW กรุ๊ป คือตั้งอยู่บนพื้นฐานของการคิดระยะยาว และการดำเนินงานอย่างมีความรับผิดชอบ ความยั่งยืนครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ห่วงโซ่อุปทานการผลิตไปจนถึงสิ้นสุดอายุการใช้งาน